สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ข้าพเจ้าชื่อนางสาวชนกานต์ อินแสง วันนี้จะมา present เรื่อง Molecular Inclusion in Cyclodextrin ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น outline ที่ที่ฉันจะพูดวันนี้นะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้จักก่อนค่ะว่า Microcapsule นะคะ คืออะไรค่ะ ค่ะ Microencapsulation นะคะ เป็นกระบวนการที่อนุภาคเล็กๆ หรือหยดของเหลวนะคะ ถูกห่อหุ้มไว้ด้วยสารเคลือบผิวค่ะ จะได้ออกมาเป็นแคปซูลเล็กๆนะคะ ที่มีคุณสมบัติหลากหลายค่ะ สามารถเอาไปใช้งานได้หลายรูปแบบนะคะ โดยที่รูปร่างทั่วไปของไมโครแคปซูลเนี่ย ก็จะมีรูปร่างเป็นทรงกลมขนาดเล็กค่ะ ซึ่งจะมีผนังห่อหุ้มรอบๆตัวอยู่นะคะ ซึ่งภายในของไมโครแคปซูลเนี่ย เราจะเรียกว่า core ค่ะ แล้วก็ภายนอกผนังที่หุ้มอยู่นะคะ เราจะเรียกว่า shell ค่ะ ซึ่งส่วนมากนะคะไมโครแคปซูลเนี่ย ก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ระหว่างระดับไมโครมิเตอร์นะคะ ถึงมิลลิมิเตอร์ค่ะ ซึ่งสารส่วนมากนะคะที่เราจะเอามาทำการ encap กันเนี่ย ส่วนมากนะคะก็จะเป็นพวกสีย้อม เม็ดสี วิตามินต่างๆ สารอาหารต่างๆนะคะ สารเคมี กลิ่น สี รสชาติที่เราต้องการแต่งเติมเข้าไปค่ะ ซึ่งวิธีการ encapsulation นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทใหญ่ๆค่ะ ก็คือ physical process นะคะ physical chemical process แล้วก็ chemical process ค่ะ แต่ที่เราสนใจในวันนี้นะคะ จะเป็นวิธีการ molecular inclusion in cyclodextrin ค่ะ ซึ่งจะอยู่ในประเภทของ physical chemical process นะคะ ค่ะ การ inclusion compound นะคะ ก็คือการที่เรานำสารชนิดหนึ่งเนี่ย ไปรวมกับสารอีกชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งวิธีการนี้นะคะ เราจะเป็นการนำเอาสารชนิดหนึ่งเนี่ย สารชนิดใดๆนะคะ ไปใส่ลงใน Cyclodextrin ค่ะ ซึ่ง Cyclodextrin นะคะ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไซโคอะไมโลสค่ะ ซึ่งเป็นสารประกอบประ ประเภทน้ำตาลนะคะ ซึ่ง Cyclodextrin เนี่ย จะนิยมเอามาใช้นะคะ ในอุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมยา แล้วก็อุตสาหกรรมเคมีค่ะ แล้วก็มีคุณสมบัติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ Cyclodextrin เนี่ย จะประกอบด้วย ห้า หรือมากกว่านั้นค่ะ ของ alpha D glucose pyranoside นะคะ ซึ่งจะต่อกันด้วยพันธะ หนึ่งสี่ glycosidic bond ค่ะ ตัวอย่างก็เช่นในอะไมโลสเป็นต้นนะคะ ซึ่งชนิดของ Cyclodextrin เนี่ย ก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนของกลูโคสที่มาต่อกันค่ะ คือจะอยู่ในช่วง หกถึงแปด วงแหวนนะคะ จะมาต่อกันเป็นรูปท่อกลวงๆค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของ Cyclodextrin นะคะ Cyclodextrin เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทแรกนะคะคือ alpha cyclodextrin ค่ะ จะประกอบด้วยวงแหวนกลูโคสทั้งหมด หก วงแหวนนะคะ จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางของรูกลวงเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดห้าเจ็ด นาโนเมตรค่ะ ต่อไปนะคะเป็น beta cyclodextrin ค่ะ จะเป็นกลูโคสทั้งหมด เจ็ด วงนะคะ มาต่อรวมกันค่ะ จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางวงแหวนเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดแปด นาโนเมตรค่ะ แล้วก็แกมมาไซโคเดกตินนะคะ จะมาต่อทั้งหมด แปด วงแหวนด้วยกันค่ะ มีเส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดหกห้า นาโนเมตรนะคะ ค่ะ นี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของการ encap ค่ะ ก็คือเราจะนำเอา core ที่เราต้องการนะคะ มาใส่ใน Cyclodextrin ได้เป็น encapsulated model molecule อย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแอปพลิเคชันของ Cyclodextrin ที่เราเอามาใช้นะคะ ตัวอย่างก็เช่นในอุตสาหกรรมยาค่ะ เราจะเอาไปใช้ในการปรับปรุงความสามารถการละลายของยานะคะ การนำไปใช้งาน การคงรูปของยา การควบคุมการออกฤทธิ์ของยา หรือว่าสามารถลดความเป็นพิษของสารพิษลงได้ค่ะ ในอุตสาหกรรมอาหารนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการแต่งรสกลิ่นนะคะ หรือการคงตัวของสารระเหยค่ะ แล้วก็กำจัดกลิ่นหรือว่ารสชาติที่เราไม่ต้องการออกไปนะคะ ค่ะ ในด้านของ cosmetic นะคะ หรือเอ่ออุปกรณ์สำหรับผิวพรรณนะคะ ก็จะใช้เกี่ยวกับในเรื่องของกลิ่นค่ะ เกี่ยวกับการปล่อยกลิ่นนะคะ หรือการกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ หรือว่ารักษาเอ่อสารสำคัญที่อยู่ในเนื้อครีมนะคะ ให้สามารถอยู่ได้ยาวนานขึ้นค่ะ และในอุตสาหกรรมสิ่งทอนะคะ ก็จะใช้ในการควบคุมการปล่อยของเม็ดสีนะคะ ให้เม็ดสีเนี่ยสามารถอยู่คงทนติดกับเนื้อผ้าเราไปนานๆค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับ Cyclodextrin ค่ะ ซึ่งงานวิจัยนี้นะคะ ก็คือจะทำเกี่ยวกับเรื่องของสารกันแดดค่ะ การนำเอาสารกันแดดนะคะ มารวมกับเบต้าไซโคเดกตินค่ะ เพื่อจะแล้วนำเอาไปทดสอบคุณสมบัติต่างๆนะคะ ค่ะ โดยสารกันแดดที่เราจะนำมาใช้นะคะ จะมีทั้งหมด สาม ชนิดค่ะ ก็คือออกซิเบนโซนนะคะ เรียกสั้นๆว่าออกซิค่ะ แล้วก็เอทิลเฮกซิลเมทอกซีไซยามิไซยาเมตนะคะ หรือซินค่ะ แล้วก็ออกโตไคลีนนะคะ หรือจะเรียกสั้นๆว่าออกค่ะ เราจะมา encap ด้วยเบต้าไซโคเดกตินนะคะ วิธีการค่ะก็คือเราจะนำเอาสารทั้งหมดนะคะ ทั้งสารกันแดดแล้วก็เบต้า Cyclodextrin เนี่ยมาผสม รวมกันนะคะ โดยอัตราส่วน mole ratio ของเบต้า Cyclodextrin กับสารกันแดดเนี่ยจะผสมกันอยู่ที่อัตราส่วน ศูนย์ต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่ง และ สองต่อหนึ่ง ค่ะนำไปผสมกับสารละลาย แอลกอฮอล์เมทานอลนะคะ แล้วก็คนทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ ค่ะผลที่ได้นะคะ รูปแรกค่ะจะเป็นรูป จะเป็นรูปแสดงการดูดซับรังสีรังวีนะคะ รังสี ยู วี นะคะ ของสารกันแดดซินค่ะ ที่ความเข้มข้นเบต้า Cyclodextrin ต่างๆนะคะ ที่อุณหภูมิห้อง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ หนึ่ง ความสามารถในการดูดซับแสงเนี่ยจะลดลงเมื่อความเข้มข้นของเบต้า Cyclodextrin สูงขึ้นค่ะ และที่สองนะคะ เราจะเห็นจุด isosbestic point ค่ะ ซึ่งสองจุดนี้นะคะ จะเป็นจุด จุดแรกเนี่ยจะเกิดจาก ความสมดุลนะคะ ระหว่างเบต้า Cyclodextrin กับสารกันแดดซินค่ะ ที่อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง และ หนึ่งต่อสอง นะคะ ส่วนจุดที่สองเนี่ยก็คือเป็นการสมดุลกันระหว่าง configuration ของตัวสารกันแดดเองค่ะ ซึ่งสารกันแดดชนิดซินนะคะ จะมี configuration อยู่สองประเภทก็คือ E และ Z ค่ะ ดังรูปนะคะ รูปที่สามค่ะ แสดงความสามารถในการดูดซับแสงนะคะ ของสารกันแดดออกค่ะ จะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงความสามารถในการดูดซับเล็กน้อยนะคะ เมื่อความเข้มข้นของเบต้า Cyclodextrin เพิ่มสูงขึ้นค่ะ และรูปที่สี่นะคะ เป็นความสามารถในการดูดซับแสงของออกซี่ค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเมื่อความเข้มข้นของเบต้า Cyclodextrin เพิ่มขึ้นเนี่ย ความสามารถในการดูดซับเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ค่ะ ต่อไปนะคะ รูปที่ห้านะคะ จะรูปที่ห้าถึงเจ็ดนะคะ จะเป็นกราฟแสดงความร้อนจากการวิเคราะห์ ดี เอส ซี ค่ะ โดยที่เราจะศึกษานะคะ คือสารกันแดดที่ถูก encap ด้วยเบต้า Cyclodextrin นะคะ สารผสมเอ้ยสารการผสมสารกันแดดกับเบต้า Cyclodextrin ทางกายภาพค่ะ แล้วก็สารกันแดด pure ๆ แล้วก็เบต้า Cyclodextrin pure ๆ นะคะ เราจะพบว่า peak ที่เห็นนะคะ จะมีทั้งหมด สอง peak ค่ะ เป็น peak แรกนะคะ จะเป็น peak ที่อยู่ในช่วง หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสค่ะ เกิดจากการระเหยของน้ำออกจากเบต้า Cyclodextrin นะคะ ส่วนอีก peak เนี่ยจะเป็น peak ที่อยู่ในช่วง สามร้อย องศาค่ะ จะเกิดจากการสลายตัวของเบต้า Cyclodextrin เองนะคะ ค่ะ แล้วในรูปนี้นะคะ เราจะเห็นอยู่มี peak แหลมๆในช่วง หกสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ซึ่งเกิดจากการหลอมละลายของออกซี่นะคะ ซึ่งเราจะเห็นเล็กน้อยนะคะในการใน การผสมกันแดดแบบ Physical Mixture ค่ะ แต่ใน Inclusion เนี่ยเราจะไม่เห็นนะคะ ค่ะ รูปที่ หก นะคะ เป็นกราฟความร้อนของสารกันแดดซินค่ะ จะเห็นได้ว่ากราฟ Physical Mixture นะคะ กับ Inclusion เนี่ย จะมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ รูปที่ เจ็ด นะคะ เป็นกราฟความร้อนของสารกันแดดออกค่ะ จะเห็นได้ว่าลักษณะของกราฟ Physical Mixture กับ Inclusion เนี่ย มีลักษณะคล้ายคลึงกันนะคะ แสดงว่าสารกันแดดชนิดนี้เนี่ย สามารถเตรียมได้จากทั้งสองวิธีค่ะ คือ Physical Mixing แล้วก็ Solution Mixing นะคะ ค่ะนี้นะคะ รูปที่ แปด ก็จะเป็นรูปตัวอย่างของสารกันแดดออกซิกับเบต้า Cyclodextrin นะคะ ที่ผ่านการ Inclusion Complex เรียบร้อยแล้วค่ะ รูปที่ เก้า นะคะ จะเป็นรูปแสดง Side View แล้วก็ Top View นะคะ ของสารกันแดดกับเบต้า Cyclodextrin Inclusion Complex ค่ะ และรูปที่ สิบเอ็ด นะคะ จะเป็นรูปแสดงอิทธิพลของเบต้า Cyclodextrin ต่อการสลายตัวเมื่อเจอแสงนะคะ จะพบว่ารูป A นะคะ จะเป็นรูปของสารกันแดดที่ไม่มีเบต้า Cyclodextrin เลย ส่วนรูป B และ C เนี่ย จะเป็นรูปของสารกันแดดที่มีเบต้า Cyclodextrin เนี่ย ห้า แล้วก็ สิบ กรัมตามลำดับค่ะ จากรูปนะคะจะเห็นได้ว่าเมื่อมีปริมาณไซโคเบต้า Cyclodextrin เพิ่มมากขึ้นเนี่ย สารกันแดดเนี่ยจะมีทนจะมีความสามารถในการทนต่อแสงแดดเพิ่มมากขึ้นค่ะ ทั้งนี้นะคะก็คือเมื่อเบต้า Cyclodextrin เนี่ยมีความเข้มข้นสูงขึ้นเนี่ยจะสามารถเก็บตัวยาไว้บนพื้นผิวหนังไว้ของคนเราเนี่ยไว้ได้นานขึ้น ซึ่งสำคัญกับกันแดดนะคะ เพราะว่าสารดูดซับ ยู วี เนี่ยจะต้องอยู่บนพื้นผิวของเราเนี่ยได้มากที่สุดเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการกันแดดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจากกราฟเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเมื่อความเข้มเมื่อปริมาณของเบต้า Cyclodextrin เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยสารกันแดดของเราเนี่ยจะสามารถทนต่อความร้อนแล้วก็แสงแดดได้ดีขึ้นค่ะ ค่ะ ข้อสรุปที่ได้จากงานวิจัยงานวิจัยนี้นะคะก็คือการ inclusion ในเบต้า Cyclodextrin เนี่ยนะคะจะทำให้สารกันแดดเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทนต่อแสงแดดเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็เบต้า Cyclodextrin นะคะจะช่วยหน่วงการสลายตัวของสารกันแดดค่ะทำให้สารกันแดดเนี่ยสามารถทำงานได้ยาวได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะ และสุดท้ายค่ะงานวิจัยนี้นะคะมีความสำคัญค่ะ สามารถที่จะนำไปพัฒนาคุณสมบัติกันแดดต่อต่อไปได้อีกค่ะ ค่ะพระเจ้าก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ